ใบค่าสายตาใครยังอ่านไม่เป็นกด save คลิปนี้ไว้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบเล็กๆสีขาวๆที่เราได้ตอนวัดกับเครื่องคอมพิวเตอร์ไอ้เครื่องที่แบบมองบ้านมองบอลลูนอะหรือว่าเป็นใบที่ได้จากร้านแว่นตาที่เราไปวัดสายตาแบบละเอียด เซตคำศัพท์ที่เขาใช้มันจะเป็นแบบเดียวกัน เดี๋ยววันนี้จะสอนดูทั้ง สอง รูปแบบเลย ค่าที่เราต้องรู้อะมี หก ตัวตามช่องสีแดง หมายเลขหนึ่งกับ สอง มันย่อมาจากภาษาละติน โอ ดี คือตาขวา โอ เอส คือตาซ้าย หมายเลขสาม S P H Sphere ก็คือค่าสายตาสั้นหรือยาว ถ้าลบคือสั้น ถ้าบวกคือยาว สี่ C Y L Cylinder ก็คือค่าสายตาเอียง ค่าสายตาเอียงเวลาเราสั่งเลนจะอยู่ในรูปแบบของฟอร์มลบนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ได้ใบค่าสายตามาแล้วค่าสายตาเอียงเนี่ยมันเป็นบวกก็ไม่ต้องตกใจ ทางจักษุแพทย์นะคะ เขาจะวัดค่าสายตาและจะเขียนค่าสายตาเอียงเนี่ยเป็นเครื่องหมายบวก นักทัศนมาตรหรือว่าช่างแว่นนะคะ ก็จะรู้วิธีในการแปลงค่ากลับมาให้เป็นค่าลบเพื่อใช้ในการสั่งเลนค่ะ ห้า คือ axis ก็คือองศาของค่าสายตาเอียง มีตั้งแต่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะเจอก็คือจะเป็นไม่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็เป็น เก้าสิบ เลย อันสุดท้ายคือคนตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ จะต้องมีค่านี้ก็คือเป็นค่า addition เป็นค่าที่ใช้แก้สายตายาวตามวัย พูดง่ายๆก็คือค่าที่ใส่แล้วมองใกล้ๆชัด มาลองอ่านใบค่าสายตาไปพร้อมๆกัน ตาขวาลบ สามจุดศูนย์ศูนย์ หรือถ้าเอาพูดง่ายๆเลยก็คือ ลบสามร้อย สั้น สามร้อย เอียง หนึ่งร้อย แล้วก็องศาเอียงคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตาข้างซ้ายเท่าไหร่คะ ข้างซ้ายเครื่องหมายลบใช่ไหม ก็เป็นสายตาสั้น สองร้อยเจ็ดสิบห้า คราวนี้มาดูแบบที่สอง คือใบสีขาวเล็กๆที่ได้จากเครื่องวัดแบบคอมพิวเตอร์ คิดว่าน่าจะเป็นใบยอดฮิตที่ทุกคนน่าจะเคยจับกันมากที่สุดนะคะ เรามาดูแค่ตัวสำคัญเลยคือตัวที่วงสีแดง R ก็คือตาขวา L ก็คือตาซ้ายตรงตัวนะคะ แล้วก็ S ก็คือ sphere ค่าสายตาสั้นหรือยาว บวกคือยาว สั้นคือลบ C ก็คือค่าสายตาเอียง ส่วน A คือ axis ก็คือองศาของสายตาเอียง ข้างขวาก็คือ ศูนย์ ศูนย์ ใช่ไหม ไม่มีค่าสายตา ส่วนข้างซ้ายก็คือ ยาว หนึ่งร้อย เอียง ยี่สิบห้า ที่องศา หนึ่งร้อยห้า แต่ว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องที่เราใช้สกรีนหาค่าสายตาเบื้องต้น ถ้าเกิดจะตัดแว่นหรือว่าใส่คอนแทคเลนส์ก็ควรจะวัดสายตาอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ ส่งรูปใบค่าสายตาแบบปิดชื่อลงในคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวไปอธิบายให้